นี่ครับ สายนี้นะครับ นู่นแล้วตรงนู่นจมๆอยู่ เห็นขาวๆอยู่นู่นครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นปลาอะไร โอ้โห ยอดเลยนะครับ นี่ตัวแรกเป็นปลาช่อน ดู <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามากู้เบ็ดลาวกันอีกแล้วนะครับ เบ็ดที่ผมเกี่ยวไว้เมื่อวาน โอเคครับ นี่ สายแรกก็โดนเลยนะครับ นู่นดิ้นกระเดวกระเดวอยู่นู่น ตัวสวยอยู่นะครับ มาครับ วันนี้เรามากู้เบ็ดกัน ก็เดี๋ยวยังไงก็ตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันนะครับ ว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆครับ สายแรกก็โดนละหนึ่งตัว นี่ครับ <laughs> หมานแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปเลยว่าจะเป็นยังไง ตัวสวยเลย ขนาดใช้ได้เลยนะครับ มาแล้วครับ ตัวที่สอง โอ้ สุดยอดเลย อุ้ย สุดยอดอีกแล้วนะครับ สายนี้ สายนี้นะครับ นู่นแล้วตรงนู่นจมๆอยู่ เห็นขาวๆอยู่นู่นครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นปลาอะไร โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่ตัวแรกเป็นปลาช่อน ไป เดี๋ยวเราไปดูอันนู้นกัน นู่น หมานครับวันนี้ สายนี้ สายนี้มีอยู่สาม เอ้ย สองตัว นี่ โดนของดีอีกแล้วนะครับ แต่ติดตาย มา ยกเลย ไอ้ยะ ว้า บัลเลอร์เทอร์ โอ้โห นี่ครับ โดนอีกแล้วนะครับ ตัวใหญ่ <laughs> โอ้โห สุดยอด นู่น อันนู้นก็ดิ้นตุ้มๆอยู่ อะไรจะหมานได้ขนาดนี้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาปลดกันดีกว่า นี่ครับ มาอีกแล้วนะครับ ปลาเนื้อดี สุดยอด ครับ เดี๋ยวเราเอาตัวที่สองกัน ตัวที่สองเป็นปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ตัวแรกเป็นปลากรายนะครับ ตัวที่สองเป็นปลาช่อน สุดยอด ไปครับ <laughs> มีนะครับ อันนี้ แต่ดูแล้วจากลักษณะน่าจะหลุด แต่นี่เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตาย นี่ เหลือปลาช่อนอยู่หนึ่งตัว ตายครับ เอาอีกแล้วนะครับโดนอีกแล้วนู่นนู่นโอ้ย มีดิ้นนะครับ นู่น รู้สึกว่าวันนี้ปลากดมีแต่ไซส์สวยๆนะครับดู นี่ นี่ครับ มีแต่ไซส์แจ่มๆทั้งนั้นเลยวันนี้ นี่ครับ ขนาดไซส์เกือบเฉียดเฉียดครึ่งกิโลทั้งนั้นเลยนะครับก็ตอนนี้ได้มาแล้ว3มีอีกแล้วครับมีอีกแล้วนู่นนู่นนู่น มีสายวิ่งนะครับ ตัวนี้เล็กหน่อยนะครับ นี่ ดูครับผลงานของวันนี้ แค่นี้แล้วนะครับ กับการกูเบ็ดไปครับเดี๋ยวเราไปดูมาถึงสายสุดท้ายนะครับ สายสุดท้ายก็มีตัวอีกนู่น ผมเห็นดิ้นอยู่นะครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไรจะใหญ่หรือเปล่า แต่ดูเหมือนค่อนข้างที่ น่าจะมีไซส์อยู่นะครับ นู่นเลยนู่นเลย วันนี้นะครับปลากดตัวสวยๆล้วนๆ ดูครับนี่ โดนอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่กู้มายังไม่พลาดเลยสักสายนะครับดู <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่ โอ้โห ฮึบ นี่ครับ ติดทุกสายนะครับวันนี้ ตัวสุดท้ายของสายสุดท้ายนะครับ ตัวงามๆเลยอ้วนๆสวยๆเลยนะครับ วันนี้ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เป็นพิเศษ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลย วันนี้นี่ครับผลงานของวันนี้ปลาช่อน2ตัวปลากด5ตัว แล้วก็ ปลากายอีก1ตัว หมานๆครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ